สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆนะครับใกล้ถนนราชพฤกษ์นะครับ วันนี้ผมมีที่ดินมาแนะนำอีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ซอยบางกร่าง สิบสี่ นะครับตำบลบางกร่างอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีครับ จากถนนราชพฤกษ์นะครับให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางศรีเมืองวัดโบสถ์ดอนพรหมนะครับ ไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดขวัญเมืองนะครับหรือว่าซอยบางกร่าง สิบสี่ นะครับไปประมาณสักเจ็ดสิบเมตรนะครับ ที่ดินจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับมีป้ายติดอยู่หน้าที่ดินนะครับ ขนาดของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกตารางวานะครับ หน้ากว้าง ยี่สิบสอง เมตรนะครับลึก ยี่สิบ เมตรนะครับ รูปแปลงเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้ยังไม่ได้ถมนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับมีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับติดถนนด้านหน้าที่ดินครับเป็นคอนกรีตนะครับกว้างหกเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ หรือว่านักธุรกิจนะครับก็สามารถซื้อเก็บไว้สร้างเป็นหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ก็ได้นะครับ ส่วนนักลงทุนนะครับก็สามารถซื้อแปลงนี้เก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงนะครับก็จะมีวัดขวัญเมือง เก้าร้อยห้าสิบ เมตร วัดโบสถ์ดอนพรหม หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร โรงเรียนรัตนบัณฑิตวิทยา หกจุดหนึ่ง กิโลเมตร โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี หกจุดห้า กิโลเมตร โรงพยาบาลท่านบ้างเก้า สี่จุดแปด กิโลเมตร โรงพยาบาลศูนย์บริการการแพทย์นนทบุรี แปดจุดสอง กิโลเมตร ที่ว่าการอำเภอเมืองนนทบุรี เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตร สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง สี่จุดห้า กิโลเมตร สถานีรถไฟฟ้าบางรักน้อยท่าอิฐ สี่ กิโลเมตร แมคโครนครอินทร์ หกจุดสี่ กิโลเมตร และโลตัสนครอินทร์ เจ็ด กิโลเมตรครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ตารางวาละ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ หรือราคารวมทั้งแปลงนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดล้านสี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนท่านที่สนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกสี่ห้า สี่หกห้าสอง หรือ ไลน์ ไอ ดี พี โอ อาร์ เค ยู ดี ยู เอ็น เอ็น หรือที่ Facebook Fanpage นะครับ พี เอ ขายที่ดินครับ ส่วนพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ท่านที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ